เดี๋ยวกันก่อนใช่ไหม
ครับ
เอา
ของครับของ
มาใครที่คนก็นับได้นะใครนับพี่ชัยใช่ไหม มาแม่มาแม่ ใครช่วยยกให้พี่ชัยหน่อยแกได้ยืน
อันนี้สองแล้วใช่ไหม
สอง อ่ะเมียรัต
เอามาเลย
ไม่เป็นไรเขารู้ สองไปพี่ชัยเป็นคนนับ
สองแก๊งยังคนนึงนะ
ก็ได้เดี๋ยวให้คนนับ
นับไปเขาไม่ได้นับเหรอ
นับจากพี่ชัยนับเดี๋ยวต้น
ผมเรียกข้างบนไม่ทันแล้ว
ได้บุญเยอะๆเกิดชาติหน้าจะได้เป็นนางฟ้านะครับ นี่จะได้เป็นเทวดานะครับแต่หุ่นจะดีหุ่นเดียว
แก้นี้ให้แม่หน่อยเพราะเดี๋ยวมาใส่ใหม่ มาใส่มาม่า ไอ้ตรงสาม
ใครนับอยู่ใครนับอยู่
นี่ ใช่ใช่เก็บเลยลูก
ไม่เป็นไรพี่ออนนับไม่เป็นไร มองกล้อง มองกล้องเห็นไหมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอ๊ะมีดูขาตั้งกล้องป้ายหน่อยดิอันเล็กอ่ะ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับ อันนี้ของใครเนี่ย ของป้าอยู่ไหนนู่นนู่นของป้าเจอแล้ว ตีอันนี้คือบรรยากาศสดๆนะครับที่ไอ้กำลังทดสอบอยู่ นะครับแล้วก็ เราตั้งกล้องครับ ให้ตีได้ชมกันนะครับ ก็ นี่ครับบรรยากาศสดๆเลยนะครับณตอนนี้นะครับยังไม่พักเลยนะครับ ลุงพลมาถึงนี้ยังไม่พักเลยนะครับ ใครเข้ามาตอกบัตรครับตอกบัตรครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ FC
ไม่ถ่ายครับ
ใครเข้ามาไม่ตอกบัตรตอกบัตรให้ผมด้วยนะครับ500กว่าคนเนี่ย
รัดเป็นคนรักก็ได้มียางไหม
เออไม่ต้องรักค่ะทำแบบนี้
ครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายน้อยดูนะครับมาถ่ายตั้งกล้องก่อน
ทำเหมือนที่ป้าบอกนี้ค่ะ
เออม้วนเลย
อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้อย่างนี้ ให้มันมีวางอย่างนี้แล้วอย่างนี้ค่ะ แล้วมันก็จะมีแบบนี้ นี่ค่ะอย่างนี้นะ เห็นไหม อาป้องคะขอข้าวสารหน่อยลูก ขอข้าวสารอยู่ตรงนี้ค่ะพี่ยกข้าวสารให้หน่อย ยกมาเลยค่ะยกมาเลย
ร้อยแล้วนะทางนี้น่ะ
99เลย ร้อนแล้ว
ขอบคุณนะ
เพิ่มอีกไหม
แม่บุญตินเก็บอันนี้หน่อยค่ะ
อันนี้กาแฟ
เอามากาแฟมา
กาแฟเอ้ไม่กาแฟเอยาครับเอายาเพิ่มป้าบอกเอายาเพิ่มหน่อย ยาครับ ป้าบอกเอาเศษถุงเพิ่มอ่ะ
ไม่มียาแล้วหมดแล้วนี่ งั้นป้าใส่ยาไปในนี้เลยไหม เนี่ย
ป้าครับยานี่ใส่ไปในถุงเลยใช่ไหมครับ อ๋อเดี๋ยวเอาไว้แป๊บนึงครับเดี๋ยวป้ามาดูอีกทีนึง
ใช่เพราะว่ามันมีแค่นี้ มันมีแค่นี้เอง
มา
มีเผ็ดมากๆ
เอาเท่าไหร่47แล้ว
มา
50
เนี่ย มาอีกมาอีกมาอีก อีกครับอีกเลย
ขยับเข้ามาอีกนะ
ถ้าคุณคิดคุณใจคุณไม่ดีคุณเข้ามานะครับ
เอา
ถล่ม
สูงนิดนึงเนี่ยแต่เอาลงผมตรงนี้
นะครับคุณโค้ชคุณปรารถนานะครับ ทุกท่านนะครับ ส่งกำลังใจให้ดูครับส่งกำลังใจให้ดูกดไลค์ผมจะรับเข้ามาแล้วนะครับ ใช่ครับสนใจครับสนใจครับว่าคนเหล่านี้ไม่ได้เชื่อลงนะครับ ท่านครับตอนนี้ประพันธ์แม่ดาวครับ มานะครับทวีวิชัย กมลครับ คุณมณีสายนาคนะครับ
เอากล้องมาแกะมาม่าออก
สาวทอง
โอ้ เดี๋ยวมาแกะมาม่า เอาข้าวมาด้วย หนูเอาข้าวมาด้วย
980 กว่าบอกว่าที่มาแล้วลุง
เดี๋ยวแป๊บนึง พอแล้วครับ
นั่งนี้ก็ พับออกไปข้างนอก
เอา
พอแล้ว อันนี้ต้องพับหมดแล้วเนี่ยออกไปก็ว่าเปิดทำงาน
180 ครับเพิ่มอีกรอบหนึ่งเป็น 80 ครับ เพิ่มรอบสองเป็น 80 ครับ อันนี้ 180
แสดงว่าขึ้นรถไปแล้ว280
ครับ
100อะไรที่มากเลยค่ะ
ช่างพง 100 ครับ
ช่างพง 100แล้วใครไอทีมีไหม ไอทีเราขึ้นเข้าข้างในแล้วไม่เรียกไอทีมาหน่อยซื้อของมาเลย
เอาผ้ามาครับเดี๋ยวเอามาให้